กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ครับ วันนี้ได้ผลไม้ชนิดหนึ่งมา อืม หน้าตาน่าอร่อย ไม่มีกลิ่นเดี๋ยว มาลองกินกันเลยนะครับ อึ๊บ เขาปาดกันอย่างนี้หรือเปล่า อึ๊บ ว้าว เดี๋ยวตัดตรงหนอนออกก่อนนะครับ อืม หนอน มาจิ้มกินเลย หวานครับ อร่อยนะครับ เม็ดมัน ไม่ได้กินนานแล้วนะครับลูกนี้ ที่บ้านผมเรียกลูกยาง ยางบ้าน มันจะมีสองสีครับ สีม่วงกับสีเขียว คล้ายๆสองสายพันธุ์ ตอนเด็กๆบ้านผมไม่มีหรอก ผมชอบไปปีนบ้านอื่น เพิ่งจะมา เพิ่งจะได้มากินครั้งนี้แหละครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนานแล้วก็เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละครับ เขาเอามาไว้ที่ ฝากไว้ที่บ้านแล้วก็เอาแบ่งให้กิน ตอนเด็กๆนี่กัดกิน แบบว่ากินอย่างนี้เลย ยางนี่เต็มปากเลย ดำหมด เพราะว่าเปลือกตรงนี้มันจะมียาง เอาละครับ ได้มาลองชิมให้ดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ขอตัวกินก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย